วัสดีครับ คลิปนี้เรามาเรียนการเกากีต้าร์หรือ กีตาร์ picking นะครับ การเกากีต้าร์เนี่ยเมื่อคุณสามารถเริ่มทำได้แล้วเนี่ยมันจะต่อยอดได้ในอนาคตค่อนข้างเยอะมากนะแต่การ picking เนี่ยมันจะต่อยอดเป็นการที่ใครแบบอยากเล่นจังหวะตบ บอซ่า โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยโอเค การเกาไม่ได้น่ากลัวแล้วก็ไม่ได้ยากในการเริ่มต้นขนาดนั้นนะครับ วันนี้จะไปเบาๆ soft ๆกันเนาะ คอร์ดที่จะใช้ในวันนี้ ผมจะใช้แค่คอร์ด C กับคอร์ด A minor นะ จับกันได้ทุกคนอยู่แล้วแหละนะครับผม C A minor 2 คอร์ดพอ คราวนี้เราจะมาคุยกันที่มือขวาเยอะหน่อย มือขวาเนี่ย เราจะเล่นไปทีละนิ้วละนะ ไม่มี pick แล้วนะครับ โดยที่แต่ละนิ้วเนี่ยมันจะมีสายประจำของเขา นิ้วโป้งเนี่ยจะใช้ในการเล่นเส้นที่ 6 5 4 นะ อันนี้ยังไม่ต้องไปกังวลมาก เอ้ยมันดีด3เลยเหรอพี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คอร์ดในแต่ละคอร์ดเนี่ยเราจะใช้นิ้วโป้งดีด1ครั้งนะครับ เดี๋ยวตอนเล่นจะรู้เองนะ นิ้วชี้ประจำอยู่ เส้นที่3นะครับ นิ้วกลางเส้นที่2 นิ้วนางเส้นที่1นะก็คือไอ้3นิ้วเนี่ยมันก็คืออยู่ระยะตรงนี้เลย ถ้าเรางอนิ้วนิดนึง นะครับ อ่ะคราวนี้ ทุกคนลองวางดูก่อน นิ้วโป้งนะครับผม อยู่บนเส้นที่6นะวางไว้นะครับ นิ้วชี้ เส้นที่3กลาง2นาง1แปะไว้อย่างนี้ คราวนี้ผิดถูกไม่ว่ากัน ลองดีดมาก่อนครับทีหนึ่ง 1 2 3โอเคตะกี้ให้ลองเพื่อแบบ ปลุกฟีลลิ่งนิดหนึ่งนะการดีดดีดยังไงนะครับ อย่างนิ้วโป้งเราใช้เนื้อส่วนประมาณแค่ ไม่ได้ตรงกลางนิ้ว ใช้แค่ประมาณ ส่วนนี้ครับดูในกล้องแล้วกัน ถ้าใครมีเล็บก็จะโดนเล็บนิดนึงนะครับ ในการดีด เราดีดเส้น6ก่อน เวลาที่ผมดีดแล้วเนี่ย ผมจะไปพักที่เส้น5เราจะไม่ดีดแบบออกนี้ ถ้าออกปุ๊บ เราสังเกตมือ นิ้วที่เหลือเรา ไปทางอื่นเลย พอมันไปทางอื่นแล้วอ่ะแทนที่จะได้แบบ นำมาเล่นต่อได้มันนิ้วข้อมือจะต้องบิดกลับมาเพื่อช่วย เพราะฉะนั้น ข้อมือเราแล้วนิ้วโป้งเรา ดีดแค่นี้ ใช้แค่นิ้วโป้ง เห็นไหม เราขยับแค่นิ้วโป้ง นิ้วที่เหลือก็คือ มันจะวางอยู่ประมาณนี้ วางแปะไว้บนสายเฉยๆก่อน นี่กับกีต้าร์โปร่งอะไรได้หมดนะ คราวนี้นิ้วชี้นะครับ ไอ้3นิ้วเนี่ย การดีดคล้ายๆกันเลยก็คือ เราจะใช้ส่วนข้างๆนิ้ว เห็นไหมเอ่ย ในการเกี่ยวมันออกมา คือเราไม่ได้แบบเข้าไปงัดมันออกมา แค่เราปัด แต่ไม่ใช่แบบปัดจะไม่รู้สึก ให้สายมีการสั่นสะเทือน แต่ใช้ส่วนประมาณ ตรงนี้ ประมาณตรงนี้ในการดีด แล้วเราไปแค่นิ้ว เห็นไหม ผมไปสังเกตไปแค่ข้อนิ้วชี้ ค่อยๆทำก่อน มันจะไม่ตรง ถ้าตรงมันจะเป็นงัดเกินไป ถ้าเฉียงมากเกินมันก็จะไม่ออก เหมือนเราเกาเนี่ย อันนี้คือที่เขาเรียกว่าการเกา เพราะเราขยับแค่นี้จริงๆ ช่วงแรกจะต้องหามุมหน่อย ข้อมือเนี่ยก็สำคัญ ถ้าเกิดเราไม่วางข้อมือให้เฉียง หรือทำนิ้วให้มันเฉียงเนี่ย มันมีผลทันทีเลยเนี่ย อันนี้นิ้วขนาน ค่อยๆเฉียง ค่อยๆตั้ง ตั้งมันจะคมไปใช่ไหม มันก็จะเกี่ยวไป เพราะฉะนั้นวางข้อมือให้อยู่ในระดับที่ดี เฉือนๆนะ กลับมาให้นิ้วโป้งนะครับ คราวนี้ลองดีดนิ้วโป้งเส้น6แล้วก็เส้น3ด้วยนิ้วชี้ แค่นี้ก่อนนะ อีกทีหนึ่งทุกคนเรามาเล่นพร้อมกัน เราจะดีดนิ้วโป้งจังหวะที่1และนิ้วชี้จังหวะที่2นะ 1 2 3 4 1 2 3 4มาเล่นพร้อมกัน โอเค พร้อมยัง 1 2 3 4 ไป 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ถ้าใครยังไม่ได้ตรงนี้ก็เบรกตรงนี้ไว้ก่อนแล้วคือค่อยๆลองซ้อมให้ได้ก่อนทีละนิดนึงครับตรงนี้ผมจะขอพูดอีกนิดนึงนะครับผมถ้าใครมีปัญหาแบบเอ๊ะมันไม่ได้อย่างที่พี่บอกพี่ทำลองดูลักษณะมือของผมให้ดีนะครับและไปทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนที่ผมบอกก็คือ เราดีดเราไปแค่นิ้วและนิ้วโป้งเนี่ยพัก นะอย่าลืมขั้นตอนที่บอกในทีละขั้นเพราะถ้าหลุดไปขั้นหนึ่งแล้วคุณดีดนิ้วโป้งแบบผิดๆนิ้วมันจะเละทันทีเลยนะครับลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะ คราวนี้ต่อไปผมเพิ่มนิ้วกลาง นะครับผมเหมือนกันเลย เหมือนกับนิ้วชี้เลยนะครับ ดีด จุบจึ้งจุบจึ้ง หก นะ6 3 2โป้งชี้กลาง ลองทำตามดู ไป ดูมือผมก่อนถ้าใครไม่ได้ดูมือผมก่อน ถ้าใครพอทำได้แล้วมาเรามาเล่นพร้อมกันนะครับใครยังไม่ได้พอสดูก่อนพอสแล้วซ้อมก่อนนะ โอเคเราจะดีดเส้นที่6จังหวะที่1นิ้วชี้เส้นที่3จังหวะที่2นิ้วกลางเส้นที่2จังหวะที่3เป็นยังไงเป็นอย่างนี้ครับ3 4 1 2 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 3 4เล่นตามได้เล่นตามเลย ไปเรื่อยๆใครเล่นไม่ได้ใจเย็นหายใจลึกๆลองทำลองตามมา3 4 1 2 3 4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  1 2 3 4ผมต่อเลยนะครับผมก็ต่อไปก็คือนิ้วนางนะ นิ้วนางเราจะดีดในจังหวะที่4นะครับ เล่นให้ดูก่อน3 4 1 2 3 4ใจเย็นนะตอนนี้มี4นิ้วแล้วนะดูที่มือผมดีๆผมจะอธิบายค่อยๆนิ้วโป้งแค่ขยับนิ้วชี้เกี่ยวนิดนึงไม่เยอะ เก็บนิ้วโป้งให้ดู แค่นี้ ทุกนิ้วขยับคล้ายกัน 3 4 1 2 3 4โอเค ลองมาเล่นพร้อมกันไหม4จังหวะ นิ้วโป้งจังหวะที่1 2 3 4นะคราวนี้มันจะไม่มีการหยุดเลยนะครับถ้าใคร หลุดกลางทางนะครับ ใจเย็นหายใจลึกๆค่อยๆตามมานะครับผมจะเล่นยาวๆไปนะครับเราไปด้วยกันนะผิดกลางทางไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยไปซ้อมณตอนนี้ที่คุณดูคลิปอยู่ถ้าใครพอทำได้แล้วเรามาลุยพร้อมกันมา เนี่ยนิ้ว3เส้นรอ พร้อมยัง พร้อมแล้วนะ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4โอเคครับจริงๆแล้วมันก็มีแบบฝึกหัดนะแต่ว่าคลิปนี้นะครับพิเศษนะผมจะให้ลองเล่นกับคอร์ดดูเลยนะครับเพราะว่าอยากให้นำไปลองใช้กับเพลงได้นะ การเกาเนี่ยก็คือผมจะตรงตะเกียบผมจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ผมจะมี pattern นี้ให้ครับ เบส3 2 3 1 3 2 3 what นะเบสคืออะไรเบสคือ นิ้วโป้งครับผมนิ้วโป้งเราจะดีดเส้นเบสเส้นเบสบนกีตาร์ก็คือ3สายบนครับ นะในแต่ละคอร์ดก็จะดีดเส้นเบสต่างกันนะ ผมจะกำกับไว้ข้างๆแล้วกันสักตรงนี้นะครับผมจริงๆมันจำง่ายมากเลยอันนี้เป็นแค่ สูตรในการใช้เริ่มต้นนะ อย่างเส้นที่6ก็จะมีพวกคอร์ด E F E นะ E ทั้งหลาย E major หรือ E minor ใช้เส้น6ในการเริ่ม F เส้น 6 G เส้น6นะ G G minor อะไรก็ตามเจอคอร์ด G ดีดเริ่มที่เส้น6นะ พอเส้น 6 เล่นเสียงเบสปุ๊บเราค่อยไป 3 2 3 1 3 2 3 ไอ้3 2 3 1 3 2 3 เล่นตามปกติเลยนะมือขวาเราเล่นไปเราก็คอยเปลี่ยนคอร์ดให้ทันก็พอ คราวนี้ไอ้3 2 1 3 2 3เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงตอนต้นคลิปไปเนี่ยผมก็บอกว่าผมจะสอนโดยใช้แค่ C กับ A minor เนอะ C นะตามตารางที่ผมบอกนะครับต้องดีดเบสเส้นอะไร 5 5 5 นะครับ เพราะฉะนั้นในคอร์ด C เราจะดีด 5 3 2 3 1 3 2 3 5 ในคอร์ด C ต้องเป็น 5 นะโอเคเดี๋ยวดีดให้ดูก่อนว่ามันจะออกมาเป็นประมาณไหนจับคอร์ด C นะครับให้ดีนะ นะ แบบนี้ โอเค ฟังก่อนจะอธิบายให้เคลียร์ใจกันขึ้นมานิดนึงก็คือ เวลาที่เราเล่นเนี่ย มือขวา เวลาเรา picking เนี่ย เราไม่เล่นแทบไม่หยุดเลย เพราะฉะนั้น การจับคอร์ดเราก็จะต้องมีประสิทธิภาพ ในคลิปที่ผมสอนจับคอร์ดเนี่ยผมจะแทรกเสมอว่าถ้าคุณอยากพัฒนาการจับคอร์ดให้มีคุณภาพให้รวดเร็วให้เสียงออกมาเคลียร์มากขึ้นให้คุณเล่นแบบ picking นี่ครับคุณจับคอร์ด C แล้วดีดทีละเส้นเลย ถ้าเกิดคนที่จับคอร์ด C แล้วเสียงยังบอดอยู่ มันออกมาเลย picking มันบอกคุณทุกอย่างเพราะฉะนั้นการฝึก picking เนี่ยมันทำให้คุณ ได้เห็นจุดบกพร่องได้เห็นความผิดพลาดในการจับคอร์ด นั้นๆและได้แก้นะเพราะฉะนั้น picking เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆในการที่จะฝึกซ้อมในหลากหลายแบบนะครับแต่วันนี้ ใจเย็นๆมา เอาสูตรตามนี้ก่อนนะครับ pattern ตามที่บอก3 2 3 1 3 2 3เนี่ย เรามาฝึกพร้อมกันก่อนทีหนึ่งนะอันนี้ไม่ต้องอะไรมากเอามือ บังกีตาร์ไม่ให้เสียงออก นะเราจะ เล่นเสมือนว่าเราจับคอร์ด C แต่เรายังไม่ได้จับเราแค่บล็อกสายเพราะว่าเราจะฝึกมือขวาให้เคลียร์ก่อน นะครับเราลองฝึกพร้อมกันผมจะพูดแล้วพยายามทำตามไม่ทันเหมือนเดิมใครตกรถกลางทางเล่นไม่ได้หายใจลึกๆค่อยๆกลับมาตามใหม่นะครับ1 2 3 4เบส3 2 3 1 3 2 3 เห็นไรไหม นะครับจริงๆไม่มีอะไรครับเหมือนเดิมเลยถ้าเกิด มีอะไรผิดพลาดลองดูที่มือผมใหม่ นิ้วโป้งลงถูกต้องไหมนิ้วขยับแค่ทีละนิ้วไหมข้อมือวางดีไหมใช้แรงมากเกินไปไหมบางทีใช้แรงมากเกิน no ไม่จำเป็นนะ โอเคถ้าใครยังไม่ได้ ค่อยๆซ้อมก่อนนะครับพอตรงนี้แล้วค่อยๆซ้อมดูย้อนถ้าใครได้มาต่อ จับคอร์ด C เลยและเราเล่นพร้อมกัน 1 เราจะเล่นคอร์ด C กันไปยาวๆก่อนนะ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนคอร์ดเลย 1 2 3 4 เบส 3ผมช้าลงให้นิดนึง คราวนี้ ลองเพิ่มมานะ เป็น C ไป A minor นะ C ไป A minor เราจะเล่นคอร์ด C ทั้งหมด2รอบ นะครับ รอบที่1รอบที่2นะ แล้วไป A minor A จะต้องดีดเบสเป็นเส้นอะไร เส้น ที่ ตอบได้ไหมเส้นที่5นะครับ A B C A B C คอร์ดที่เป็น A คอร์ดที่เป็น B คอร์ดที่เป็น C ให้ดีดเส้นที่5ไว้นำไว้เลย นะ A รวมไปถึง A minor B minor C minor พวกนี้ดีดเส้นที่5ไว้ก่อนนะครับในตอนเริ่มต้นใช้ สูตรนี้ไปก่อนนะ C 2รอบ แล้ว A minor แล้วกลับมา C นะ โอเคผมจะเล่นช้าๆคราวนี้ลองเล่นไปพร้อมกันนะ ผมจะเล่นช้าๆเลย นะครับ C และ A minor นะครับคอร์ดละ2รอบนะครับเส้นเบสเป็นเส้นที่5 1 2 3 4มือขวาไม่ต้องแรงแค่เสียงออกพอ A minor 3 2 3 1 3 2 3 เบส 3 2 3 1 2 3 1 3 2 3 1 3 2 3 2 3 เบส 3นะคิดว่าทุกๆคนน่าจะเริ่มพอได้แล้วนะครับผมลองเพิ่มอีกนิดนึงถ้าเป็นคอร์ด เพิ่มอีกสัก2คอร์ดง่ายๆคอร์ด G กับคอร์ด D นะคอร์ด G เราจะต้องดีดเส้นเบสที่เส้นที่เท่าไหร่ เส้นที่ 6 นะครับผมขออนุญาตจับ G แบบที่ผมจับถนัดเลยแล้วกัน G แบบนี้ นะ คอร์ด D จะต้องดีดเบสเส้นที่เท่าไหร่ นะครับตามสูตรที่ว่าไปก็คือเส้นที่ 4 อย่าลืมนะ ลองเล่น2คอร์ดนี้ครับ G 2 รอบ D 2 รอบ วน 3 4 เบส 3 2 3 1 3 2 3โอเคนะครับ เป็นไงวันนี้ ไม่ยากหรือยากนะครับนะอย่าลืมก็คือ จุดเริ่มต้น ย้ำเสมอค่อยๆไปก่อนนะครับพยายามดูในแต่ละส่วนที่ผมค่อยๆคอยบอกนิ้วโป้งนิ้วแต่ละนิ้วเนี่ยขยับเป็นไงโอเคไหมนะครับอันนี้เป็นพื้นฐานง่ายๆเลยที่จะให้เราลองไปฝึกก่อนแล้วก็ลองนำไปใช้กับเพลงดูเล่นๆนะครับโอเคครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากติดตามกันไปนานๆนะครับผมนะกดติดตามกดไลค์กดทุกอย่างอะไรก็ได้ที่คุณกดได้นะครับผมส่วนในคลิปในการเกาอย่างเงี้ยถ้าเกิดอยากให้ทำต่อนะครับผมมี EP 2 อะไรเงี้ยเพิ่มแบบฝึกหัดเข้าไปหน่อยเพิ่มความยากเข้าไปหน่อยเพิ่มความหลากหลายเข้าไปหน่อยก็ช่วยๆกันคอมเมนต์นะครับผมโอเคครับผมขอบคุณที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ